สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวนการเขียนเว็บนะครับ โดยการเขียน HTML และ JavaScript แต่คงยังไม่พูดถึง Style Sheet นะครับ ผมจะพูดถึงปัญหาการเขียน JavaScript แบบดั้งเดิม ก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปใช้ Framework สมัยใหม่ท่านแนะนำว่าควรมีความรู้ HTML5 และ JavaScript ES6 นิดหน่อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปหัดใช้ Framework สมัยใหม่อย่าง React Vue และ Angular เดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาในนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิด file name extension ให้เห็นก่อนนะนามสกุลของไฟล์ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงว่าเราจะสร้างไฟล์แล้วมันนามสกุลอะไรยังไง ผมสร้าง new text document index.html enter นะครับ ตอบตกลงสร้างขึ้นมา ผมเปิดด้วย Visual Studio Code นะครับ ในนี้ยังเปล่าๆเพิ่มแท็กไป เพิ่มแท็ก div ขึ้นไปแท็กเดียวนะครับ id เท่ากับ app ใส่ข้อความในนี้หน่อยให้ อย่าลืมเซฟฮะเซฟก่อน พอเซฟเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟล์ index.html ขึ้นมา ผมจะขอเปิดในนี้นะฮะ ลากลงไปเปิด เขาว่าให้อยู่ อันนี้ผมเปิดใน Chrome อันนึงที่ผมอยากให้รู้ว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมในนี้ก็ได้นะครับ เปิด More Tool Developer Tool ตัวนี้อาจจะโผล่มาไม่เหมือนกันนะ ผมขอเลือกเป็น Console นะครับ Console เนี่ยมันเป็นส่วนของข้อความที่เราจะส่งออกมาปกติเราเห็นเป็นกราฟิกอย่างเดียวนะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเบื้องหลัง แล้วเกิด error อะไรก็ตามมันจะไม่เด้งมาให้เราเห็นนะมันจะมาอยู่ในคอนโซลนี้ เดี๋ยวผมลองเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ใช้ let x เท่ากับ3 y เท่ากับ4นะผมพิมพ์ไว้อยู่แล้ว แล้วกด enter ตั้งค่าตัวแปรนะครับ ขึ้น undefined เพราะมันไม่ได้แสดงค่าอะไรออกมา ไม่ได้ส่งค่าอะไรกลับมา ผมให้ z เท่ากับ x บวก y แบบนี้นะครับ x บวก y ได้7นะตอนนี้มันจริงๆมันเซตค่า 7 ไปใน z แล้วครับ แล้วมันก็เลยแสดงมาว่ามีเลข 7 เดี๋ยวผมจะเอาค่า 7 มาแสดงโดยตั้งใจ เราอาจจะใช้ได้หลายวิธี เช่นตรง 7 เนี่ยเราสามารถใช้ console log ก็ได้ z แล้วก็ enter มันจะเขียนมาที่ console เลยครับตรงนี้ฮะ console log มา 7 เดี๋ยวตอนนี้เราสามารถเขียนโค้ดนอกจากในตรงนี้นะครับ เราสามารถย้ายมาอยู่ในไฟล์ได้ เดี๋ยวผมจะย้ายโค้ดที่ทำอยู่เนี้ยไปเป็นไฟล์สคริปต์นะครับ .js แล้วกันนะจะไว้เป็นไฟล์ JavaScript ของเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟล์นี้ใน Visual Studio Code ด้วย ขยับนิดนึง เปิดเนี่ยแยกส่วนกัน สคริปต์อยู่ข้างบนนะ HTML อยู่ข้างล่างนะตอนนี้นะครับที่เราเห็น เมื่อกี้ let x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 4 let z เท่ากับ x บวก y z อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเซฟก่อน ถ้าเกิดเราจะใช้สคริปต์นะให้ใช้ตัวนี้ tag script src เท่ากับ main js แท็กสคริปต์เพิ่มไปแท็กหนึ่งแล้วก็กดเซฟไว้ เดี๋ยวเรามาลองรันโปรแกรมตัวเดิมดูนะครับ กลับไปที่เบราว์เซอร์นะครับ reload นะ Ctrl R ก็ได้ กด reload ตรงนี้ก็ได้เห็นว่าโปรแกรมรันเสร็จแล้ว แล้วก็ console log ค่าเลข 7 ออกมา ถึงออกมาตรง main js ที่บรรทัดที่ 4 นะครับ ก็คือบรรทัดนี้เป็นบรรทัดที่มีค่าออกมา ถ้าเราจะเซตค่าไปที่ตรงหน้าเว็บจริงๆ ก็ทำได้จากตรงนี้ เช่น main document นะครับ get element by id ตอนนี้เรามี id ชื่อ app พอได้ element มาแล้วเราจะมี method dot inner text นะฮะเท่ากับ hello ถ้ากด enter ไปเป็นไง เราจะได้คำว่า hello ออกมา จะเห็นว่าจริงๆเราสามารถแก้ไขหน้าจอแบบ dynamic ได้นะครับเซตค่าตรงนู้นตรงนี้ออกมาได้เลย เดี๋ยวเราจะกลับไปทำฮะ เป็นสคริปต์ จะแสดงให้เห็นนะจริงๆแล้ว อันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมเรียกแบบ เขาเรียก plain นะแบบเก่านะฮะ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ดูโค้ดนี่ฮะ stop วิดีโอก็ได้แล้วก็นั่งดูทำความเข้าใจโค้ดนะฮะ ดูโค้ดตัวนี้ fruit เป็น array เนื่องจากปิดแล้วก็เปิดด้วยเครื่องหมายปีกาแบบนี้นะฮะ ใน array เนี่ยมีข้อความคำว่า apple mango และ orange นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องใช้ตัวแปรหลายตัว เราใช้ตัวแปรตัวเดียวในการเก็บ รายชื่อผลไม้ ส่วนต่อมาคือเป็น object object ต่างจาก array ก็คือใช้เครื่องหมายนี่ครับปีกา ปีกาที่มีตรงกลางแหลมๆนะครับ object ก็เหมือนวัตถุวัตถุหนึ่งวัตถุหนึ่งก็มีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่าง เช่นมีชื่อ แล้วก็อาจจะมีอายุ แล้วก็สามารถทำงานได้อะไรประมาณนี้ เรามาดูฮะ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า car มีชื่อว่า Benz นะฮะ ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้ เสร็จแล้ว max speed ก็เป็น property หนึ่ง property อันหนึ่งคือ name อีก property หนึ่งคือ max speed max speed คือความเร็วสูงสุด เขียน 250 แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งคือ function function คือในที่นี้ของ object เขาเรียก method จะบอกว่ามันทำงานอะไรได้บ้าง ในนี้ก็มีโปรแกรมเล็กๆอยู่ข้างในครับ ผมเอาข้อความตัวแปรชื่อ message นะครับ เกิดจากคำว่า start บวกกับชื่อของตัวนี้ฮะ คือ Benz นะฮะ หลังจากนั้นเอาไปบวกต่อไปก็คือเอา message นี้ไปบวกกับ max คำว่า max speed แล้วก็เอาค่า max speed มาโชว์แปะท้ายด้วย km per h กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อย console log ออกมาของข้อความนี้ ฉะนั้นถ้าเราเรียก method หรือฟังก์ชัน start เนี่ยฮะ มันจะพิมพ์ข้อความตัวนี้ออกมาที่ console นะฮะ ถัดออกมาก็คือเป็น loop for ธรรมดาฮะ เรา loop for เริ่มจาก i เท่ากับ 0 ขณะที่ i น้อยกว่าความยาวของ array fruit นะฮะ ก็ให้บวกค่า i ไป i ก็จะนับยกตัวอย่าง array ตัวนี้จะมีผลไม้ 3 อัน ฉะนั้น length ความยาวเนี่ยจะเป็น 3 ฉะนั้น i จะเริ่มจาก 0 1 2 นะฮะ จะไม่นับ 3 0 1 2 ตอนนี้ผมใช้ document.get element by id app นะฮะ คล้ายๆตัวก่อนหน้า ได้ element ออกมา ผมเขียนให้ใส่ตัวอีกตัวแปรหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ inner text นะฮะ โดยที่บวกเครื่องหมายลูกน้ำ แล้วก็ใส่ fruit ลงไปทีละช่องนะ แล้วก็ต่อกันคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำ เดี๋ยวลองรันโปรแกรมดูนะครับ ตัวนี้โค้ด HTML เหมือนเดิม แต่ว่า main.js แตกต่าง ถ้าตัวนี้ผมโหลดโปรแกรมตัวสักครู่ reload นะครับ เริ่มแรกมีคำว่าให้ แล้วก็เอา fruit ช่องที่ 1 คือ Apple ช่องที่ 2 คือ Mango ช่องที่ 3 คือ Orange Orange นะฮะ แล้วคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะฮะ จะเห็นว่า ตอนนี้มีแค่โค้ด for นะ for loop ที่ทำงาน แต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับ object ตอนนี้ไม่ได้ทำงานนะ เพราะเราแค่เซตค่า object ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองเรียกจากตรงนี้ก็ได้ครับ car ตอนนี้เรามีตัวแปร car นะฮะ dot start แล้วก็ enter นะฮะ มันจะมีพิมพ์ข้อความออกมาเห็นไหมครับ start bench อ่ะผมลืมเว้นช่องว่าง จริงๆ ตรงนี้ต้องใส่ช่องว่างอีกตัวหนึ่งถึงจะดีอะช่องว่างข้างหน้า max speed เซฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเราโหลดใหม่ก็ได้ car dot start start นะฮะ enter start Benz max speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานคร่าวๆฮะที่เราต้องใช้แล้วใช้อีกฮะในการเขียนโปรแกรมขั้นสูง เราจะไปเขียนเป็น React หรือว่าเขียนเป็นAngular หรือ Vue นะครับ ตัวนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องรู้เลย เพราะว่าจะใช้บ่อยมาก เดี๋ยวมาเริ่มจากตรงนี้นะครับเริ่มจากปัญหาพื้นฐานนะฮะจากการเขียนโปรแกรมแบบดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงนี้โค้ดเดิมนะครับ แล้วก็เราเพิ่ม object d นะครับ ซึ่งมีproperty ชื่อ message เก็บข้อความคำว่า hello ไปนะผม get element app ออกมา แล้วก็ set ค่า d.message ให้มัน แค่นี้ครับ มันจริงๆ ตัวนี้เราทำมาแล้ว เดี๋ยวลองรันดูนะฮะความจริงรันก็หน้าตาจะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะพิมพ์คำว่า hello ออกมา หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนค่านี้ทำยังไง อย่างแรกเวลาเขียนโปรแกรมเราอยากจะเซตค่าตัวแปร พอเซตค่าเสร็จก็เอาค่ามาแสดง เราจะต้องทำไงครับ ที่ต้องทำโทษครับ d.message message เท่ากับ hello 2แล้วกัน hello 2นะครับ แล้วก็ enter แค่เซตค่า d ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเราก็ต้องรันโค้ดนี้อีกรอบหนึ่งก๊อปตรงนี้มาเลย copy นะฮะเข้ามาแปะแบบนี้ enter ถึงจะเปลี่ยนนะ เห็นไหมครับ เราต้องเซตค่าตัวแปร แล้วก็อัปเดตหน้าจอ ซึ่งเราต้องทำอย่างนี้หลายรอบนะทำสองอันบางทีเราลืมนะเราลืมเซตตัวแปรแล้วลืมอัปเดตหน้าจอ เราก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราลองเพิ่มความซับซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มใน HTML เพิ่ม input เข้าไป มี tag input นะครับ เราได้ป้อนข้อมูลได้ ไม่ต้องไปป้อนจากคอนโซล แล้วก็มีฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันอัปเดต ตัวนี้ฟังก์ชันอัปเดตเนี่ยทำหน้าที่อ่านข้อมูลจาก input มานะครับ document get element by id i นะฮะ id เป็น i แล้วเอา value ของมันออกมาใส่ใน message ของเรา หลังจากเก็บข้อมูลใส่ตัวแปรแล้วเราเอาค่าในตัวแปรนะมาแสดงผลโดยเอาค่าจาก message ไปใส่ใน inner text ของแอปนะครับ โปรแกรมก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เราจะเห็นอย่างหนึ่งคือว่าค่าเริ่มต้นของ message เป็น hello นะครับ แต่ว่าค่าเริ่มต้นของแอปตอนแรกเป็น hi เมื่อเกิด event on key up นะฮะเรายก ปุ่มขึ้นมาพอเรากดปุ่มแล้วก็ยกขึ้นมาให้เรียกฟังก์ชัน update ครับแล้วก็ค่าเริ่มต้นที่อยู่ใน i เป็น hello อยู่ ชั้นหน้าจอโปรแกรมก็จะเหมือนด้านซ้ายมือนะครับ ในแอปเป็น hi แต่ว่า ในinput เป็น hello เมื่อมีการอัปเดตค่าใน input นะครับ ค่าจะถูกไปเปลี่ยนบนหน้าจอตรงแอป เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ สมมุติ hello สมมติเราเปลี่ยน เราพิมพ์อะไรก็ได้ฮะพอพิมพ์ก็จะได้ค่า เมื่อเรายก แป้นพิมพ์ขึ้นเนี่ยค่าก็จะไปอัปเดต เห็นว่าโปรแกรมนี้ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้าตอนแรกเรา reload ใหม่ จะเห็นไหมครับ เริ่มต้นให้ บางทีเราลืมนะฮะลืมเซตค่าให้เหมือนกัน ก็มีวิธีหนึ่งครับ เราสามารถเรียกฟังก์ชันอัปเดตก่อนเลย ครั้งแรกครั้งหนึ่ง กันพลาดนะ จะได้บังคับให้มันอัปเดตให้หมด พอเราโหลดหน้านี้ปุ๊บ ครั้งแรกมันจะ อัปเดตเลย แล้วก็ออกมาแสดงผล จะเห็นว่ามันมีหลาย ๆ ส่วนที่เราต้องคอยคำนึงอะเราอาจจะลืม อัปเดตเรียกอัปเดตครั้งแรกครั้งหนึ่งเราอาจจะลืม get ค่า input เราอาจจะลืมอัปเดต display อันนี้เป็นปัญหาครับในการเขียนโปรแกรมแบบเก่าที่เราจะเจอเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีปัญหาและความยุ่งยากในการเขียนโปรแกรมอีกเยอะ JavaScript เนี่ยถึงจะมีอายุ 20 ปีกว่าแล้วนะครับ ยังเป็นที่นิยมใช้งานกัน มีการพัฒนา library หรือ framework ใหม่อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อๆไปนะฮะสอนการใช้งาน framework รุ่นใหม่ สวัสดีครับ